ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูโร 2024 กลุ่ม F เบลเยียมพบกับสวีเดน ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 เวลา 01:45 น.ตรงด้วยกันนะครับสำหรับทัศนะบอลคู่นี้นะครับแม้ว่าแมตช์ล่าสุดจะค่อนข้างทุลักทุเลในการบุกเอาชนะออสเตรีย 3-2 แต่สิ่งที่พวกเขายังคงทำได้อย่างต่อเนื่องคือการเก็บชัยชนะและลั่นไกหลังชนะรวด 4 นัดในการนี้และกดไปเหนาะๆ12 ประตูเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าโรเมลู ลูกากูในสีเสื้อทีมชาติจะเก่งเป็นพิเศษ ส่วนทางด้านทีมเยือนสวีเดนที่มีผลงานช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับด้วยการชนะ 2 แพ้ 3 จาก 5 นัดที่ลงเตะรายการนี้ และโดนถลุงแนวรับยับเยินไปด้วยอีก 8 ตุงนะครับแถม 2 นัดก็เก็บชัยได้ก็คือการถล่มอาเซอร์ไบจันกับเอสโตเนีย 5-0 ทั้ง 2 เกม ก็คงจะเอามาเทียบและวัดอะไรกันไม่ได้ เชื่อว่าเจ้าถิ่นที่กำลังเครื่องติดบทเอาชนะไปแบบได้ไม่ยากแน่นอนนะครับแนะนำว่าเชียร์เจ้าบ้านฟันธงจัดไปเบลเยียมชนะแน่นอนนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเบลเยียมเปิดบ้านเอาชนะ 2-0 ฟันธงครับผมทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูโร 2024 กลุ่ม J บอสเนียพบกับโปรตุเกสในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 เวลา 01:45 ตรงด้วยกันนะครับเราทัศนะบอลคู่นี้นะครับบอสเนียลุ้นเข้ารอบเต็มตัวนัดนี้ได้เปรียบได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองด้วยอย่างไรก็ตามโปรตุเกสชุดนี้แกร่งสุดๆชนะทุกเกมในรอบแบ่งกลุ่มและการันตีเข้ารอบสุดท้ายไปแล้วนักเตะกำลังมั่นใจแม้ว่าบอสเนียยังมีแรงจูงใจสู้เต็มที่แต่ศักยภาพของผู้เล่นนั้นไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วน่าจะต้านทานโปรตุเกสยากและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือบอสเนียเปิดบ้านพ่ายโปรตุเกสด้วยสกอร์0-2 ฟันธงครับผมและถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง onesteptep.com นะครับ